สำหรับลูกค้าที่สอบถามกันมาเยอะนะคะ ว่าการเดินทางจากสถานีขนส่งกาญจนบุรีไปที่เลคเฮเว่นรีสอร์ทเขื่อนศรีนครินทร์เดินทางได้ยังไงบ้างนะคะ ใครที่เดินทางมาถึงที่นี่แล้วเรามีรถสองแถวนะคะ รถสองแถวที่นี่มีบริการไปที่ศรีสวัสดิ์นะคะ ผ่านหน้ารีสอร์ทของเราเลยมี สอง รอบด้วยกันนะคะ รอบแรกก็จะเป็น สิบโมงเช้าค่ะ สิบโมงเช้านะคะ และรอบที่ สอง ก็จะเป็นเวลาประมาณบ่ายสองนะคะ ใครที่จะเดินทางไปเลคเฮเว่นรีสอร์ทด้วยรถสองแถวสามารถมาขึ้นรถที่สถานีขนส่งกาญจนบุรีได้เลยนะคะ และที่สำคัญใครที่มาเป็นกลุ่มนะคะ สิบ คน ยี่สิบ คนนะคะ ก็สามารถที่จะเหมารถสองแถวเล็กได้นะคะ ส่วนราคาเราต้องไปคุยกันกับพี่คนขับรถนะคะ เพราะว่าที่นี่เรามีรถสองแถวแบบเหมาด้วยนะคะ ราคาเป็นกันเองมากๆนะคะ ใครที่เดินทางมาถึงสถานีขนส่งกาญจนบุรีแล้วนะคะ อยากจะไปเที่ยวเลคเฮเว่นไม่ยากเลยนะคะ ติดต่อสอบถามพี่ๆเจ้าหน้าที่หรือคนขับรถของสถานีขนส่งได้นะคะ